อ่ะกล่าวสวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนเกม Infestation นะครับ วันนี้ก็กลับเข้าสู่รายการ Extreme Tip ครับนำเนินรายการโดยผมนายแมงสาบปาปะลอสคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นในจั่วหัวเรื่องของกล่องสุ่มใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Lucky Roulette ครับ เพราะว่ากล่องนี้ผมภูมิใจนำเสนอมาก มันเป็นกล่องที่โคตรโคตรคุ้มจริงๆครับ มีทั้ง สอง ปืน Assault Rifle ที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆ อย่าง AUG เอ ทรี ครับ แล้วก็ M สิบสี่ Juggernaut ครับ โอ้โห แล้วผมเองก็ลองกดดูแล้วด้วยบอก โอ้โห มันได้ง่ายมากเหลือเกิน แล้ววันนี้เราไปชมประสิทธิภาพของ AUG เอ ทรี นะครับ วันนี้เราจะไปชมรีวิวกันครับว่าเป็นยังไง แรงดีขนาดไหน damage เท่าไหร่ status เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปชมมาพร้อมกันเลยครับสำหรับปืนใหม่ที่มีชื่อว่า AUG เอ ทรี ครับ แล้วก็ M สิบสี่ Juggernaut ด้วยครับแบบนี้จะเอามาพ่วงให้ชมมาพร้อมกันเลยครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงค่า status นะครับของทางด้านปืนสองกระบอกนี้นะครับ ซึ่งแหมซึ่งผมภูมิใจนำเสนอมากมันนิ่งจริงๆครับ ผมลองมาแล้วนี้ไม่ได้ซุยนะครับ มาเริ่มที่นะครับ M สิบสี่ Juggernaut ก่อนครับ เป็น Assault Rifle นะครับ มีค่า damage ครับ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ค่า Rate of Fire นะครับ สามร้อย นะครับ Reload Time สองจุดห้า นะครับ Recoil สิบ นะครับ แหมผมบอกว่าจี๊ดเลยนะครับ แรงดีดปืนนี่น้อยมากนะครับ แล้วก็ Bullet Suppress นะครับ สองจุดห้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็ Muzzle นะครับ Velocity นะครับ แปดร้อยห้าสิบ โอ้โห ผมต้องบอกว่าความเร็วกระสุนนี่หวังผลได้ทีเดียวครับ น้ำหนักแค่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ต้องบอกไป Assault ประเภทกลางนะครับ ไม่หนักไม่เบามากเกินไป ก็กระสุนครับใช้ประเภท STANAG นะครับ แล้วก็การยิงครับประเภทการยิง Fire Mode ครับเป็นแบบ auto นะครับ นี่ก็เป็นทางด้าน M สิบสี่ Juggernaut นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูของทีเด็ดมากนะครับแมปปืนนี้ AUG เอ ทรี นะครับ AUG เอ ทรี นะครับ damage อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ Rate of Fire นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Reload Time นะครับ สองจุดห้า แรงดีดปืนนะครับ Recoil ครับ สิบเอ็ด ครับ หมายดีแรงดีดน้อยมากนะครับ แล้วก็ค่า Bullet Suppress นะครับ สองจุดเก้า แล้วก็ทางด้าน Status Muzzle Velocity นะครับ เจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ เจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับ ความเร็วกระสุนนะครับ แล้วน้ำหนักนะครับ สามจุดสาม เป็นแบบ Assault กึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทเล็กครับ เบานะครับ แล้วก็ใช้กระสุนประเภท STANAG นะครับ Fire Mode เป็น auto เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจริงๆหวังผลเนี่ยให้เล็งแบบ เขาเรียกว่าไง เล็งแบบหวังผลก็คือยิงแบบไม่ได้กดค้างไม่ได้กด auto ค้างมากกว่ายิงแบบเป็นเซตๆเป็นชุดๆนะครับ น่าจะ แรงดีดน้อยมากครับสำหรับทางด้าน AUG เอ ทรี ครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปชมประสิทธิภาพในการยิงพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้โชว์ให้ดูเลยว่าแบบแรงดีดมันน้อย มากๆครับสำหรับปืนสองกระบอกนี้ไปชมกันเลยครับ อ่ะทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับการทดสอบครับเราจะเริ่มจากทางด้าน M สิบสี่ Juggernaut ก่อนนะครับมาต้องบอกว่าเจ้าของฉายาพลังทำลายล้างสูงนะครับ M สิบสี่ Juggernaut รูปลักษณะของ Juggernaut ก็นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไปดูทางด้านของประสิทธิภาพในการยิงครับแรงดีด แบบยืนยิงธรรมดานะครับ ยิงแบบสเปรย์เลยนะครับกดค้างเลยนะครับเนี่ย ยิงแบบเป็นเซตนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าแรงดีดน้อยมากๆนะครับ มีกรรมการมานะครับ อ่ะไปทีนี้ครับไปดูของทางด้าน AUG เอ ทรี ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นทางด้าน AUG เอ ทรี นะครับแหมเป็นกระบอกที่เด็ดของเรานะครับเราไปดูทางด้าน แรงดีดกันบ้างครับของทางด้านปืน AUG เอ ทรี นะครับ โอ้โหดูเนี่ยครับ โอ้โหต้องบอกว่าดีดอย่างนี้นี่โอ้ผมลืมฟาร์มัสไปเลยนะครับเนี่ย นะครับยิงแบบสเปรย์นะครับจะยิงแบบค้างเลยนะครับ ดูครับไม่ดีเลยนะครับ อืมอ่ะก็คงจะ ประจักษ์กันแก่สายตานะครับว่าสองกระบอกนี้นะครับไม่ได้ แบบว่าผมไม่ได้ซุยนะครับว่าหมายของเขาดีจริงๆนะครับก็รีบคว้าด่วนนะครับเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับแอบขายนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้เปิดสิบกล่องนะครับได้ในได้ในราคาแค่เก้าร้อย จี ซี เท่านั้นนะครับโอ้โหคุ้มค่ามากได้ปืนสองกระบอกนี้ไป เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับแล้วของต่างๆมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็น War Max เอ่ย ฟาร์มัสไทเกอร์เอ่ยโอ้โหคุ้มมากครับสำหรับกล่องเซตนี้ครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับของทางด้านสองปืนอย่าง AUG เอ ทรี แล้วก็ M สิบสี่ Juggernaut ครับแหมต้องบอกว่า เฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับแรงดีดไม่มีนะครับและระยะหวังผลนี่สามารถยิงแบบสเปรย์ได้เลยนะครับโอ้โหผมนี่ชื่นชอบมากๆครับแล้วได้ เอาปืนนี้ลงสนามแล้วโอ้โหต้องบอกว่าทีเด็ดจริงๆนะครับก็ใครอยากจะได้ ปืนสองกระบอกนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ก็สามารถไปกดกันได้เลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมการกดนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ไปสิ้นสุดกันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เดือนนี้นะครับ ก็เร่งรีบนิดนึงนะครับ เร่งนิดนึงเดี๋ยวของดีแบบนี้จะหายไปนะครับ แล้วนี่ก็เป็นรายการ Extreme Tip นะครับ ดำเนินรายการโดยผมนายแมงสาบป๊อปปลอสครับ วันนี้ก็คงขอจบรายการแบบสั้นๆง่ายๆแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับผม